ขอบคุณตุลให้เกียรติเอ่ยปากเป็นแฟนซึ่งไม่เคยมีใครทำให้หญิงรฐาเผยตุล ตื่นเต้นได้เจอนักข่าวครั้งแรกตอนคบกันรู้อยู่แล้วว่าอยู่ในสถานะไหน ขอบคุณที่ฝ่ายชายให้เกียรติเอ่ยปากบอกเองว่าคบกันเป็นแฟนดูเหมือนเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตสำหรับตน เพราะไม่ได้ใช้คำนี้กับใครนานมากแล้วหลังจากที่ฝ่ายชายตุลตุลยเทพ ได้เปิดเผยสถานะว่ากำลังคบกันในขั้นไหนกับหญิงรฐาซึ่งงานนี้ทำเอาฝ่ายหญิงออกอาการเขินเลยทีเดียว แต่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าคบกันในขั้นไหนล่าสุดเจอสาวหญิงมาร่วมงานเพชรสมุทรคีรี งานท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่ดีณเวทีสุขภาพดีเพชรสมุทรคีรีศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าตุลได้เจอนักข่าวครั้งแรกจริงๆเขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะมีงาน ซึ่งสมัยก่อนก็จะมีแต่นักข่าวสายกีฬาไปแล้ววันนี้เขาก็เหมือนไม่ได้เตรียมตัวอะไร เราก็ได้อ่านที่เขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วเขาก็ถามว่าพี่สัมภาษณ์ดีไหม เขาก็ตื่นเต้นเหมือนเป็นงานเปิดตัวสถานะเลยงงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะมีนักข่าวบันเทิงไปตามเขาหัวเราะ ก็เหมือนเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเขาเท่าที่ได้อ่านข่าวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักข่าวที่ยิงคำถามเองตัวเขาเอง ก็ต้องขอบคุณน้องๆนักข่าวที่น่ารักด้วยเขามีมาปรึกษาเราก่อนไหมว่าจะตอบยังไงดี คือตอนแรกที่เราคิดกันไว้คือเป็นฝ่ายหญิงที่เจอนักข่าวเยอะกว่า ก็แค่คิดว่าถ้าอนาคตมันอาจจะต้องไปงานไหนที่บังเอิญต้องเจอนักข่าวพร้อมกันเราจะดูแลกันยังไง จะถามกันยังไงมากกว่าคือไม่ได้คิดในโจทย์ที่จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขาเดี่ยวเลยเขาก็ตื่นเต้นค่ะ คำถามในวันนี้คือใช้คำว่าแฟนแล้วเขาได้มีมาขออนุญาตเราก่อนไหมเขาก็ไม่เคยขออนุญาต แต่เราคบกันเราก็รู้สถานะกันอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณที่พี่เขาให้เกียรติเราด้วยเราคิดว่ามันเร็วไปไหม จริงๆในระยะเวลา2 เดือนแล้วก็ที่เรารู้จักกันมาก็นานแล้วคิดว่ามันก็เป็นเวลาที่เขาตัดสินใจ เป็นคำตอบของเขาระยะเวลาที่เรารู้จักกันเราก็มีความสบายใจตอนนี้เราก็โตมากแล้วเราก็เติบโตกันมา รู้จักกันมานานเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่ได้มาทำความรู้จักคบกันจริงๆได้สักประมาณ2 เดือนกว่าๆเขาบอกว่าแอบห่วงเราในเรื่องเซ็กซี่ด้วยก็มีบ้างค่ะมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับหญิงเหมือนกัน เพราะปกติเราก็ทำงานโดยวัดจากงานที่เราอยากทำ เขาก็เข้ามาในเวลาที่ถูกที่ควรแหละ เพราะว่าจริงๆทุกวันนี้นอกเหนือจากการเป็นนักแสดง หญิงก็เป็นนักธุรกิจด้วยเป็นในมุมของผู้บริหารด้วย ฉะนั้นงานที่ต้องสกรีนเซ็กซี่มันคงจะประมาณหนึ่ง ด้วยภาพลักษณ์ที่เราโตเป็นผู้หญิง ทำงานมากขึ้น ก็คิดว่าเป็น timing ที่เหมาะสม เขาก็คงห่วงและเป็นห่วงมากกว่าต่อไปนี้จะมีคนช่วยสกรีนงานเพิ่ม ไม่ค่ะ เรื่องงานเป็นเงินเข้ากระเป๋าหญิง หญิงสกรีนเองค่ะ แต่ในความสกรีนเราก็ไม่ได้นับว่าเขาจะมาช่วยสกรีนหรืออะไร มันก็ต้องมีความเกรงใจกันในระดับหนึ่ง สองส่วนใหญ่งานคือหญิงก็ค่อยสกรีนงานตัวเองอยู่แล้วมีการคุยกันถึงขอบเขตการรับงานไหม ว่าได้ถึงประมาณไหน ไม่นะคะเขาค่อนข้างมั่นใจในการรับงานของหญิง เพราะส่วนใหญ่งานที่เรารับเราก็จะเลือกอยู่แล้วว่าอันไหนเหมาะสมกับเรา อันไหนเราถนัด อันไหนที่มีความรู้สึกว่าเราไม่น่าจะทำได้เราก็ไม่รับชุดออกงานเราต้องถ่ายรูปส่งไปให้ดูก่อนไหม ไม่ขนาดนั้นเราเป็นคนชอบแต่งตัวเขาก็รู้แต่ชุดออกงานเราก็คงไม่ได้แต่งโป๊อะไรมากอยู่แล้ว ก็ต้องดูกาลเทศะของงานด้วยงานเซ็กซี่ต้องพับ plan ไปก่อนเลยไหม ถ้าเซ็กซี่ในมุมของการถ่ายแบบมันก็ยังมี แต่ว่าถ้าเป็นมุมภาพยนตร์หรือละคร คือบทบาทที่เรารับมันก็เติบโตไปด้วย แล้วยิ่งภาพตอนนี้เป็นเจ๊ออย ซีรีส์เสือชะนีเก้งไปแล้วคนก็คงไม่ได้นึกถึงหญิงในภาพเซ็กซี่แล้ว คงเป็นแนวขำๆฮาๆมากกว่า ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปค่ะจะมีงานเซ็กซี่อะไรบ้างไหม เซ็กซี่สุดคงเป็นถ่ายแบบแฟชั่นค่ะ ชุดว่ายน้ำถ้าให้มาถ่ายตอนนี้ก็คงยังไม่อยากถ่าย ทุกวันนี้ทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำลงไอจีกันหมดแล้ว เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวเท่าสมัยก่อน ต้องบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป สื่อที่มีอยู่ในมือบางทีมันไม่ต้องรอเป็นภาพแฟชั่นแล้ว ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง ทุกคนได้เสพอะไรที่มันใกล้ตัวมากขึ้นแล้ว หญิงก็คงไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเวลาไปเที่ยวทะเลต้องเบรกชุดว่ายน้ำไว้ก่อนไหม ก็จริงๆไม่ขนาดนั้น เพราะว่าไปเที่ยวทะเลมันก็คงเข้าใจได้ แต่ว่าแต่งออกไปทานข้าวหรือออกไปข้างนอก เราก็ต้องมีกาลเทศะ เราก็อยากให้คงที่ของเราให้เกียรติเราเราก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติตัวเองด้วยคุณแม่น้อยก็ไฟเขียวแล้ว แม่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณแม่เองก็เหมือนค่อยๆปรับเพราะว่าจริงๆ เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม่รักเรา แล้วก็รักคนที่เขารักเราด้วยเหมือนถ้าคนที่เข้ามาพิสูจน์ได้ว่าจริงใจกับหญิงจริงๆแม่ก็คงเปิดทางให้ ซึ่งตัวพี่ตุลเองก็พิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งแม่มีบอกไหมว่าประทับใจพี่เขาตรงไหนหลักๆคงเป็นเรื่องของการเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาดูแลเราดีหลักคือแม่จะดูจากหญิง ถ้าเรายังมีความสุขไม่เครียดก็แปลว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นคนดีแม่โล่งอกเลยไหม ก่อนหน้านี้แม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้มีแฟนได้แล้วเหรอจริงๆแม่ก็ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันหรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ดีเข้ามาแล้วหญิงมีความสุขเข้ามาแล้วเป็นพลังบวก แม่ก็คงยินดีอยู่แล้วรับส่งกันตรงเวลาตลอดเลยหญิงเป็นคนนอนเร็วมากเขาก็จะมาส่งเราสัก3 ทุ่ม ถึงบ้านเขาสัก4 ทุ่มกว่าจะได้นอนก็5 ทุ่มนิดนิดไลฟ์สไตล์เราตรงกันก็เลยไปกันได้ถ้ามาเจอคนที่นอนดึกๆแล้วมาเจอหญิงที่เอะอะก็จะเข้าบ้านนอนก็คงไปกันไม่รอดคำว่าแฟนทำให้เรากดดันไหม คิดว่าเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเพราะไม่ได้ใช้คำนี้มานานมากยิ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจก็ดีค่ะ ก็เป็นทั้งเรื่องดีและต้องระวังตัวเองมากขึ้นแต่ก็เชื่อว่าเราเติบโตมากพอก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ